เดี๋ยวสิขออนุญาตอ่านให้ฟังเด้อพี่น้องเด้อ ครับนะโมสามจบครับพี่น้องครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสาธุสุจินนะมหาเทโรสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆพุทโธอะระหังสรพี่น้อง สิขออนุญาต กล่าวคำไหว้บูชาพระเดชพระคุณเจ้าหลวงปู่แหวนสุจินโนอยู่ข้างหน้านี่ผู้ค้าเนี่ย ครับ เดินทางจาก ตัวเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับพี่น้องครับ ขากลับเปลี่ยนเส้นทางครับ เส้นแรกมาจากอำเภอฝาง ก็มุ่งหน้าเชียงดาวแม่แตงแม่ริมเชียงใหม่ขากลับครับขออนุญาตมาทางอำเภอพร้าวทะลุโน่นเลยชัยปราการ แวะวัดดอยแม่ปั๋งครับพี่น้องครับ ถ้าจำไม่ผิดเท่าที่เคยอ่านประวัติท่านก็คือเป็นวัดแห่งแรกที่ท่านจาริกจากจังหวัดเลยครับหลวงปู่แหวนสุจินโนนะครับก่อนที่จะไป สร้างวัดดอยสุเทพท่านเคยพำนักอยู่ที่นี่นะครับพี่น้องครับ มาแล้วครับพี่น้องโอ้ยครับมากราบกันแล้วครับ ใครผ่านไปผ่านมาแวะมาได้นะพี่น้องนะครับดอกไม้ธูปเทียนฟรีครับตอนนี้ครับ นะบริเวณวัด ดอยแม่ปั๋งครับพี่น้องครับ ข้าพระพุทธเจ้าสังเกตเห็น ตัวหนังสือนะครับเขียนบนแท้งนะฮะ ตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสิบเก้า หรือเปล่าเพราะว่า เห็นเป็นรพชสร้างมกราคมหนึ่งเก้าว่างั้นน่าจะ สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะ ด้วยพระบารมีปกเกล้า โอ้ยต้องโดนตัวนี้พี่น้องเลย นี่ครับนี่ก็เป็น รูปถ่าย ที่ได้รับการขยายครับเมื่อครั้ง ท่านองค์สมเด็จรัชเก้าพร้อมด้วยพระราชินีนะสมัยยังเมื่อ ท่านยัง หนุ่มๆอยู่เลยดูดูจากภาพนะครับพี่น้อง มาถวายปัจจัยให้กับ หลวงปู่ น่าจะตรงนี้หรือเปล่า น่าจะวัดที่วัดดอยแม่ปั๋งนี่แหละเนี่ยสมัยท่าน ยังมีชีวิตนะครับพี่น้องครับ เจ้าหน้าที่ชาวบ้านคณะกรรมการวัดกำลัง ตัดไม้ครับพี่น้องครับ ตัดไม้ในวัด ทำอะไรไม่รู้ทำนุบำรุงปรับปรุง บริเวณวัดหรือเปล่า เห็นมีรถเครน <laughs> ตัดไม้ข้างในครับพี่น้องครับ ข้างหน้าผมก็จะเป็น เจดีย์นะครับ ของหลวงปู่ครับหลวงปู่แหวนครับพี่น้องครับ ข้างในก็จะมีองค์ท่านประดิษฐานอยู่ที่ผมเข้าไปสักการะท่านเมื่อสักครู่นะฮะเมื่อสักครู่ ไปเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่ง จะพาพี่น้องไปดู วิวสวยๆด้านล่างครับพี่น้องครับวัดดอยแม่ปั๋งจาก ห่างจากถนนขึ้นมาน่าจะประมาณไม่ถึงกิโลมั้งครับน่าจะประมาณกิโลนึงเนี่ยเนี่ย เนี่ย ขึ้นมาขึ้นมาเนินนี้นิดนึงแค่นั้นนะไม่ได้สูงมากมายครับ ก็จากปากทางเข้ามาน่าน่าจะประมาณสักกิโล นี่เนี่ยประมาณไม่เกินกิโลครับพี่น้อง ถนนเส้นหลักสายเชียงใหม่อำเภอพร้าว อ่าวิวสวยมากครับนะครับ ขออนุญาตครับพี่น้องครับ ภาพตัดมาที่ ข้างล่างก็จะเป็น แนวรั้ว นะครับขอบเขต นะครับของวัดครับ ชาวบ้านชาวบ้านสร้างนะครับเป็นแนวรั้วข้างล่างก็จะเป็นทุ่งนาเออแนวรั้วครับสุดขอบเขตเลยนะฮะ ก็จะเป็นเนินดินขึ้นมาคล้ายๆเป็นดอยเป็นม่อนเล็กๆครับไม่ได้ใหญ่โตมากมายตรงนี้ครับเป็นที่ประดิษฐานอ่า องค์พระธาตุ นะครับของหลวงปู่แหวน นะครับพี่น้องครับ ครับตอนนี้ก็จะเป็น สวยมากครับมองจากตรงนี้ไปครับพี่น้องครับสุดลูกหูลูกตาครับขณะโน้นก็จะเป็นทิวเขา นะครับเป็นทิวเขาสลับลูกเล็กๆใหญ่ๆ ครับมองไปสวยงามมากครับจากวิวตรงนี้ครับพี่น้องครับด้านหลังของ องค์พระธาตุหลวงปู่แหวนครับพี่น้องครับข้างล่างเป็นทุ่งนาพี่น้องชาวบ้านกำลัง นะ เก็บฟาง ครับเก็บฟางข้าว เขาคงเก็บเกี่ยวเรียบร้อยแล้วล่ะ กำลังเก็บฟางข้าวครับพี่น้องครับชาวบ้านกำลังเก็บฟางข้าว สวยครับพี่น้องสวย โน่นข้างหน้าก็จะเป็น เทือกเขาแนวเทือกเขา นะครับแม่แตงนะฮะด้านซ้ายมือของผมก็จะมีทางไปทางนี้ก็จะเป็นแม่แตงนะครับแล้วก็เป็นแม่ริมแล้วก็เชียงใหม่ทางนี้นะฮะ แต่ทางนี้ก็จะเป็น ทางไปสู่ อำเภอพร้าวนะครับข้างหน้านี่ข้างหน้านะครับผมข้างหน้าก็จะเป็นถนนเส้นมาจากเชียงใหม่ผมมาจากเชียงใหม่ครับพี่น้องครับมาแม่โจ้แล้วก็มาเนี่ย กำลังจะถึงอำเภอพร้าวครับข้างหน้าจะเป็นอำเภอพร้าวอยู่ที่ ไม่น่าจะเกินสิบกิโลถึงอำเภอพร้าวตอนนี้ก็เขตอำเภอพร้าวครับบ้านแม่ปั๋งครับตรงนี้เป็น วัดดอยแม่ปั๋งครับเป็นชื่อของหมู่บ้านครับพี่น้อง เดี๋ยวจะซูมให้ดูข้างหน้า สวยมากครับพี่น้อง ข้างหน้าก็มีวัดอีกวัดหนึ่งไม่ทราบวัดอะไร สวยมากครับ มองจากตรงนี้ฮะ เป็นทิวเขาสวย มากเลย โอ้ครับสลับลูกๆเล็กๆใหญ่ๆโอ้ยสวยๆๆ ครับ ครับเพื่อนๆท่านไหนที่ ได้มีโอกาสมาเที่ยวนะครับจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ ถ้าจะมากราบนมัสการ องค์พระธาตุของหลวงปู่แหวนสุจินโณนะครับพี่น้องครับตรงเนี้ย ก็มาเส้นทางเชียงใหม่อำเภอพร้าวนะครับพี่น้องครับจากตัวเมืองเชียงใหม่มาประมาณผ่านอำเภอแม่โจ้มาน่าจะประมาณที่ไม่น่าจะเกิน รวมๆห้าสิบกิโลอ่ะครับเพราะว่ามาถึงตัวนี้ไปเสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นอำเภอพร้าวนะครับป้ายมันหกสิบกิโลอ่ะผมมาถึงตัวนี้ก่อนน่าอยู่ที่ประมาณห้าสิบกิโลก็ประมาณรวมๆชั่วโมงอะฮะ ค่อยๆมาครับทางคดเคี้ยวครับพี่น้องครับ อันตรายครับ ไปผมจะเดินทางกลับแล้วเด้อพี่น้องเด้อ โน่น ลงไปข้างล่างนะถนนใหญ่ก็ยิงยาวแล้วเข้าอำเภอพร้าวจากพร้าวก็จะเข้าไปที่ชัยปราการ นะครับพี่น้องครับ ไปพี่น้องเดินทางกลับก่อนครับพี่น้องครับ การนมัสการหลวงปู่เรียบร้อยครับพี่น้องครับปลอดภัยปลอดภัยเด้อไปเอากลับบ้านครับ